สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยคนหากินมื้อนี้สาวผู้ไทยจะไปหาเสื้อกับทุกคน เห็นเมื่อคืน โอ้ ปิดเมื่อคืนก่อนทุกคนเลย โอ้โหหมอโมงโหเลยทุกคนเลย ปิดเอาไปกินส้มก่อน ย่างเลาะหาเสื้ออีกเสื้อได้แหละสองลาง หกขนาดทุกคนเลย แล้วอีกแล้วทุกคนล้างหนึ่ง สาวไทยเสื้อได้ เจ็ดล้างเลยทุกคน ไปหาเลาะเสื้ออีก จนเท่าค่ำทุกคนเลย ไปทุกคน กลับเฮามานี่ โอ้ยแถวนี้ก็ป่ามันนัดหลายทุกคน ป่ามันนี่ พอดีเลิงโหนี่พอดีหวาน สาวผู้ไทยหมักแบบส้มๆหวานๆค่ะมาสมุนแบบมันเลิงเบิดนี่แหละ มันจะแบบหวานโพดทุกคนเลย ไป กลับไปหาเทงเฮามัน สาวผู้ไทยหาเลาะเสือกลับแต่มันวิ่งพุทุกคนจนเท่าค่ำเพราะว่าแบบว่าหาหาเจ้าของมันยากนะยามนี้นะพอแบบยามนี้มันเยอะเฮาแล้วดูทรงยามพ้นแล้วนะคันยามแล้งเนี่ยมันจะลงดิน คันยามพ้นแล้วส่วนหลายจะ มันจะขึ้นกกไม้แหละมันจะแบบมีเห็นของมีเห็นเจ้าของไปเลยยามนี้นะ หาเสือกันยากทุกคน มื้อนี้ก็เฮาก็ยืนนอน โซน นอนเทงคือเก่าทุกคนมื้อนี้ เด็กน้อยซัมเล่กะ อยู่ท่าอยู่เทง เพื่อเสือกลับแล้วกะพอดีครับ ยุงพี่ครบจ้าลูก ยุงพี่ครบจ้า ฮะ คำแล้ว ยุงครบบ่
แม่
จะได้แม่ตักน้ำขึ้นมาอาบเพื่อเนอะ คำแล้วกลางเต็นท์เธอ ซองไอ้น้อง
ลุงจอจับ
เออ
ลุงจอจับ
เบิ่งน้ำกันเนอะ
กิน
กินมุ้งพร้อม
น้ำ
เอ อได้มุ้งพร้อมกิน
กึ่ง
แล้วก็ตุ้นพร้อม
ตึงตึง
เออ จะได้แน่ลูกอยู่น้ำกันสองคนเนอะเนอะแม่ไปหากินเนอะ
เนี่ย เนี่ย
เบิ่งน้องไอ้เนอะเห็นป่ะ
สวย สวย
อืม ไปทุกคน ไปหาขบหากินหาไปนี่ หางมปูงมปลางมหอย นั่นเลยได้เอาเบิด เก็บหอยทุกคน ลายลีได้หอยนะ กลางคืนแห้งขึ้นลายทุกคนเอ้ยหอยนะ กลางเว้นยังว่าลายแล้วกลางคืนแห้งลาย
เอาเดี๋ยวนะ
ลงมาคราวเดียว รอห้าห้อยกะ ได้น้อยเดียวทุกคนเลย ได้พอกินอยู่น้อยเดียวกะ
หยุดมันก็โอ้ย
อุ่นข้าวเย็นเอาทุกคน ข้าวเย็นเฮายังลายอยู่ สาวผู้ไทยและอุตส่าห์ไปหางมหอย <laughs> บ่าวผู้ไทยเพิ่นได้ของดีมาตอน <laughs>
ไก่ไก่เลยคนเลยไก่บ้านไก่ป่า
เพิ่น เพิ่นหึ้นอันเพิ่นหึ้นเหิดแหละ ปู่เพิ่นจับไก่จับไก่อันเพิ่นเอ็ดโคกินแล้วเพิ่นบอกเฮ้ย อารมณ์เอ็ดกินอยู่พี่เพิ่นว่า
ต้มเนาะเออ
เพิ่นว่าเย็ดเลยลาบ
ลาบ ลาบมา
ลาบสาวไทยยังอุ่นเขาอุ่นเขาแป๊บนึงเลยก็พอดีเอาน้ำหม้อนึงโละไก่เลย ไก่เขาก็โคเรียบร้อยเลยทุกคนสาวผู้ไทยก็ยีซอยเฮอเป็นตอนเป็นตอน ซอยแล้วก็โคั่วเอา เฮาว่าเยอะต้มต้มแล้วก็ลาบ อันซีนมันเฮาซอยซอยแล้วก็โคมันจึงน้ำโนมันออกมามันจึงแซ่บเลยทุกคนโคเอา เอ๊ะเลยเลยอะไร เมื่อกี้นี้นอน ตื่นแต่นอนแหละ
ไก่ไก่ได้
โอ้ไก่ลายๆหนึ่งตื่นแต่นอนกินข้าว
ไก่
โดยเดี๋ยวนั่งท่าแม่เนอะ
ไก่ไก่
แม่เอ็ดกินเนอะ นั่งท่าแม่เนอะ ขัวไก่ลาบ ว้าคือสิแซ่บเลยมื้อนี้ อาหารมื้อนี้รู้สึกว่าสุดยอดเลยอาหารมัน ไผก็แฮงได้ใจอีหลีไผ จักหน่อยก็สิต้มกระดูกต่อ โคแล้วก็สาวผู้ไทยก็เอาอันนั้นกระดูกมันไปต้มทุกคนกระดูกมันไปต้มแล้วเราก็จะมาเอ็ดลาบท้าเอ็ดลาบแล้วก็พอดีกระดูกมันสุกจังนั้นก็ทุกคน แล้วก็กินข้าว
เสือเกลือไปนัวเสือมันเตียวแล้วก็เตะดังโลด เฮ้ยโลด เออเออ ลูกก็อยากกินข้าว ปลาตัวเฮ้ยเตะดังคักอะไรเฮ้ย หอมตึ้งเลย <laughs> มามาทุกคนมากินซีมือชาบูไทยมัน
ข้างเขาโคกมาเตียวเฮาเฮาผสมกันเลย เฮากันแล้วนะ นี่ทุกคนชาวไทยตำแจ่วตับ
จำเจ้า
แจ่วตับไก่
หนู
แล้วก็ต้มไก่
หนา
แล้วก็ลาบไก่
เดี๋ยว หนูโอ้ยแม่
เฮ้ย
หนาหนู จำแก้วเนี่ย
นานเนื้อเป็นมืดเว้าปือกะ บอกหึ
แม่หนู
หึยุ่งยุ่งคมอ้ายปะ หึ อ้ายนอนแล้วอ้าย คุณน้องตื่นอ้ายนอน มึง มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ แซ่บๆมื้อนี้ ต้มไก่ลาบไก่ แล้วก็แจ่วตับ ไก่โอ้ยมื้อนั้นแล้วก็มาแต่งกับ หมดเท่านั้นเลยเนาะเฮ้ยคำแซ่บ โอ้ยมาเด้อมาเด้อกาเอ้ยกาเอ้ยกินข้าวเด้ออ้ายก็นอนเลยกินมันมันนัดมันหนีกับข้าวเมื่อกี้นี่ ตุน อ่ะกินข้าวนี่ลูก อืม กิน ตั้งแต่ผู้น้อย เมื่อกี้นี่ผู้น้อยนอนบัดนี้ผู้เติบอีนอน
มากันมากินกัน
อืม มาทานหัว เจียวจับ
โอ้
อืม
กินเลยกะ กินน้ำกินบ่นี่กินแกงบ่หรือกินกินลาบ
กินกิน
กินแกง อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเห็นชุดน้ำ